อย่าไปติดตามช่วงนี้ครับกับเจาะข่าวเตือนภัยนะครับจะพาคุณผู้ชมไปดูกรณีของโกดังเก็บสารโพแทสเซียมคลอเรตหรือว่าสารเร่งดอกลำไยในจังหวัดเชียงใหม่ระเบิดและส่งผลทำให้มีผู้เสียชีวิตถึงสามรายทำให้ทางอาจารย์เจษฎาท่านออกมาเตือนนะครับการผสมสารเร่งลำไยกับสารอื่นๆมีความเสี่ยงที่จะเกิดการระเบิดได้ครับ
สารตัวนี้มันเป็นสารที่
เจาะข่าวเตือนภัยวันนี้ครับพาคุณผู้ชมไปดูข้อมูลสำหรับสารโพแทสเซียมคลอเรตรองศาสตราจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอาจารย์ให้ข้อมูลกับทีมข่าวโมโนเจาะข่าวเด็ดว่าสารดังกล่าวนี้เป็นสารที่เกษตรกรนิยมใช้ในการผลิตลำไยทั้งในและนอกฤดูกาลมีคุณสมบัติทำให้ลำไยออกดอกและติดผลได้แม้จะไม่ใช่สารไวไฟแต่เป็นสารที่อาจเกิดระเบิดได้เพราะเป็นตัวเติมออกซิเจนโดยที่ไม่ต้องไปผสมกับสารอื่น
สารตัวนี้มันเป็นสารที่ถ้ามีปริมาณเข้มข้นค่อนข้างสูงนะครับโอกาสที่จะเกิดระเบิดก็เกิดขึ้นได้นะครับแล้วก็เรื่องใหญ่ก็คือว่าต้องไม่ไปผสมกับสารอื่นครับเนื่องจากว่าตัวของมันเองเนี่ยอาจจะเป็นตัวที่ไม่ได้ไวไฟก็จริงนะครับแต่ว่าไปผสมกับสารอื่นๆอย่างเช่นพวกสารกลุ่มยูเรียเนี่ยครับจะกลายเป็นสารที่ไวไฟแล้วก็ลุกไหม้อย่างรวดเร็วได้นะครับมีทั้งเรื่องของยูเรียนะครับกำมะถันผงผงถ่านขี้เลื่อยสารฆ่าแมลงซึ่งมีเคยมีรายงานว่ามีคนเอาไปลักลอบผสมกันอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เป็นอันตรายได้ครับ
โดยอาจารย์เจษฎายังได้แนะนำถึงข้อควรระวังในการใช้สารนี้ว่าควรเก็บในที่เย็นใส่ภาชนะที่มีฝาปิดมิดชิดและห้ามสูบบุหรี่ระหว่างเตรียมสารโดยเด็ดขาด
ต้องระวังอย่าใช้ที่มันมีความเข้มข้น มีปริมาณของสารสูงเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดนะครับแล้วก็จัดเก็บอย่างระมัดระวังนะครับจัดเก็บในที่เย็นที่แห้งที่อากาศถ่ายเทนะครับใส่ในภาชนะที่มีฝาปิดมิดชิดนะครับแล้วก็วางให้ห่างจากวัตถุอย่างที่ว่าเมื่อกี้ครับพวกปุ๋ยเคมีปุ๋ยยูเรียเนี่ยอย่าไปผสมกันครับต้องวางไว้ให้ห่างกันครับมันไม่จะกลายเป็นสารที่ติดไฟได้นะครับบริเวณพื้นที่ตรงนั้นก็ห้ามไปทำให้เกิดประกายไฟห้ามไปตำห้ามไปกระแทกสารต่างๆให้มันเกิดเป็นประกายไฟขึ้นนะครับก็อาจจะอันตรายได้รวมทั้งเรื่องของการสูบบุหรี่ด้วยนะครับที่สำคัญมากว่าอย่าสูบบุหรี่ในบริเวณที่ทำการเตรียมสารตัวนี้ครับ
สำหรับเหตุระเบิดดังกล่าวเกิดขึ้นในอำเภอพร้าวที่จังหวัดเชียงใหม่ขณะที่คนงานชาวเมียนมากำลังผสมสารโพแทสเซียมคลอเรตสามกระสอบกระสอบละยี่สิบห้ากิโลกรัมและสารยูเรียห้าสิบกิโลกรัมหนึ่งกระสอบเพื่อเป็นสารเร่งดอกลำไยจู่ๆก็เกิดการระเบิดขึ้นโดยแรงระเบิดอัดร่างของผู้เสียชีวิตกระจัดกระจายส่วนอีกหนึ่งรายร่างกระเด็นไปติดคากับต้นไม้ ขณะที่มีผู้บาดเจ็บสาหัสมีแผลไฟไหม้ตามลำตัวอีกหนึ่งรายถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่เมื่อกลางดึกที่ผ่านมาได้เสียชีวิตลง นอกจากนี้ยังพบบ้านและรถยนต์พังเสียหายจากแรงระเบิด พันตำรวจเอกพงษ์ทัศน์เจริญปรีชยาพงศ์ผู้กำกับการสภ.พร้าวเปิดเผยว่าจากการสอบสวนเจ้าของสวนลำไยเชื่อว่าเกิดจากความรู้เท่าไม่ถึงการของคนงานที่เพิ่งรับมาทำงานที่ผสมสารเคมีที่ทำให้เกิดปฏิกิริยาไวไฟได้แจ้งสามข้อหาแก่เจ้าของสวนคือมีสารเคมีอันตรายไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตกระทำการโดยประมาททำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัสและถึงแก่ความตายและให้ที่พักพิงและอาชีพแก่แรงงานต่างด้าวโดยไม่ได้รับอนุญาต สำหรับในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่เคยเกิดเหตุสารโพแทสเซียมคลอเรตระเบิดอยู่หลายครั้งครั้งใหญ่ที่สุดเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ที่อำเภอสันป่าตองทำให้มีผู้เสียชีวิตทันที สามสิบหก รายบาดเจ็บกว่า หนึ่งร้อย รายโรงงานพังเสียหายทั้งหมดและมีบ้านเรือนในรัศมีกว่า หนึ่ง กิโลเมตรกว่า ห้าร้อย หลังคาเรือนได้รับความเสียหาย